ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็อยู่ผมนายนะเช่นเคยนะครับเราก็อยู่ในเกมสล็อตโรม่าของเราเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม อ่ะ วันนี้เราก็มาในทุน ห้าพัน บาทนะครับเราจะมากดเอ่อ เบ็ท หนึ่งร้อยห้าสิบจำนวน หกสิบ ครั้งอ่ะเทอร์โบไปด้วยไปเลยละกันนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสอง ยี่สิบนาทีนะครับคือตอนบ่ายสอง บ่ายสองยี่สิบนะท่านผู้ชม มาดูว่าอืม บวกหรือเปล่าจะบวกหรือเปล่าโอ้โห มาเข้าสามครั้งซ้อนละเกมแหลกว่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเกมแหลก โอ้โหเกมมันแหลกว่ะท่านผู้ชม ผม ผมว่าผมรีเกมแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเรารีเกมแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อ่ะโอเค โอ้โหตะกี้เหลือกี่ครั้งวะน่ะอ่ะเหลือเหลือสี่สิบ สี่สิบครั้งได้นะท่านผู้ชม อ่ะไปเลยแล้วกัน ยังไม่เข้าสักครั้งเลยจนเหลือ สามพันเก้าร้อย นะครับจาก ห้าพัน ไปไปเลยแล้วกันนะครับ อ่ะคอมโบหนึ่งมาครับ คอมโบสองมาครับ โอ้โห อ่ะคอมโบหนึ่งมาครับ คอมโบสองมาครับผม ลุ้นคอมโบสามนะครับ จะรอดปะเนี่ยท่านผู้ชม โอ้โหวายสองตัวไม่เข้าอะไรเลยเฮ้ย ทุนเรา ห้าพัน บาทนะท่านผู้ชม อ่ะคอมโบหนึ่งมาครับ อ่ะคอมโบหนึ่งมาขอขวานโอ้โหไม่มาว่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราเสียไป แปดร้อย เก้าร้อยเลยนะครับเอ้ยโอ้โหทำไมไม่เป็นขวานห้าช่องวะ โอ้โหได้มาหกร้อยครับก็ถือว่าได้อยู่เหลืออีกสามสิบสามครั้งครับท่านผู้ชม อ่ะคอมโบหนึ่งมา แจกกันมาครับผมคอมโบสองนะสิงโตมาโอ้โหไม่มาว่ะถ้าสิงโตมาคอมโบสามเป็นโล่ห้าช่องเลยอะถ้าถ้าสิงโตมา เราก็เสียไปสี่ร้อยนะครับเหลืออีกสามสิบครั้งเออโหมาโล่ช่องหนึ่งช่องสุดท้ายโอ้โหไม่มาว่ะ อ่ะคอมโบหนึ่งมา โอ้โหไม่เข้าต่อเนื่องเลยว่ะท่านผู้ชม เออคอมโบหนึ่งมาขอแจกันช่องแรกโอ้โหไม่มาว่ะ เออมาคอมโบหนึ่งมาแล้วนะครับโอ้โหทำไมไม่เป็นแจกันห้าช่องวะ เหลือยี่สิบห้าครั้งนะครับ ไม่นับครั้งนี้นะเหลือยี่สิบห้าครั้งแหละโอ้โหไม่เข้าว่ะเข้าแค่ทีละคอมโบนะครับท่านผู้ชม อ่ะ combo หนึ่งมาองุ่นมาโอ้โหยังไม่มานะครับ เออ ขวานโอ้โหไม่มาวะ ไม่เข้าเลยครับท่านผู้ชมจบแล้วนะครับสำหรับสล็อตโรม่านักลงทุนของเราเออมาดีสี่ร้อยห้าสิบไปดี แต่ก็มา combo เดียวว่ะเลยยี่สิบสามครั้งครับผม โอเคหนึ่งร้อยห้าสิบไปเออ combo สองมาลุ้น combo สามเป็นองุ่นช่องแรกนะครับโอ้โหยังไม่มาว่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราเสียไปห้าร้อยแล้วนะครับเหลือยี่สิบครั้งนะครับเรากดทั้งหมดหกสิบครั้งแจกัน อาโลมาแจกันช่องสามมายังไม่มาเฉย อ่า combo หนึ่งมาสามร้อย combo สองยังไม่มาเลยวะท่านผู้ชม อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เออ combo หนึ่งมาสองร้อยแต่ combo สองก็ยังไม่มานะครับท่านผู้ชม เข้าแค่ combo เดียวจบแล้ว อ่า combo หนึ่งมา combo สองมาครับเป็นมงกุฎลุ้น combo สามครับ combo สามมาครับลุ้น combo สี่เป็นขอขวานสองช่อง เออได้ combo สี่ครับ free spin เราเข้าแล้วนะครับท่านผู้ชม combo ห้ามาสวย combo หกมาขอขวานสองช่องโอ้โหไม่มาว่ะ อ่าได้ห้าครั้งนะครับสำหรับ free spin ของเรานะครับ ก็มาดูว่า free spin ห้าครั้งขอใหญ่ๆขอ big win เลยอย่างงี้โอ้โห ผมว่าเกลือว่ะ เฮ้ยผมว่าเกลือว่ะถ้ามาอย่างงี้อ่ะโอ้โหสามครั้งไม่เข้าอ่ะครั้งที่สี่เข้า เฮ้ยได้ห้าสิบบาทเนี่ยวะ โอ้โหได้ห้าสิบบาทได้ผู้ชม free spin ห้าครั้งนะ ไม่เข้าสี่ครั้งเลย โอ้โหยังขาดทุนอยู่เลยจบแล้วนึกว่าจะตามทุนได้นะครับท่านผู้ชมเหลืออีกสิบเอ็ดครั้งอ่ะ combo สองมายังไม่มาโอ้โหทำไมไม่เป็นโลไอ้แจกันช่องแรกวะ อ่ะ combo หนึ่งมาแจองุ่นสวย combo สอง combo สามมาครับ ลุ้น combo สี่นะครับยากหน่อยนะดูดิลายมันกักกันนะครับท่านผู้ชมเหลือสิบครั้งครับตอนนี้เราเสียห้าร้อยนะ กุ้ยไม่เข้าเลยว่ะ เฮ้ย เออหนึ่งพันแปดร้อย big win มาตามด้วย combo สอง combo สามมาครับท่านผู้ชมลุ้น combo สี่เข้า free spin เลยไป โอ้โหไม่เข้าอ่ะท่านผู้ชม big win มาครับหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบถือว่าได้อยู่นะครับ ก็เออตามทุนมาได้กำไรอีก เอ้ยได้กำไรตอนนี้ได้กำไรอยู่หกร้อยนะครับ อ่ะ combo หนึ่งมาแต่ยังไม่แน่นอนนะครับเอ้ยมาลูกห้าช่องมาอีกสวย เออได้กำไรว่ะท่านผู้ชมได้กำไรพันหนึ่งก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับเหลืออีกสามครั้งครับท่านผู้ชม เหลือสามครั้ง เหลืออีกสามครั้งจะเข้าหรือเปล่าโอ้โห เออ ได้กำไรสักพันหนึ่งก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เออ ก็มาดิ ก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสล็อตโรม่า bet หนึ่งร้อยห้าสิบจำนวน หกสิบ ครั้งของเราก็ได้กำไรมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถ้วนนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เข้ากลุ่ม Facebook นะครับ ก็อย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับ ลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ